Part ก่อนหน้านี้เราดูฝั่ง Technical ไปแล้วนะฮะ ใน part นี้เรามาดูการทำงานร่วมกับ Domain Expert กันบ้าง อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังใน part แรกนะฮะว่าการทำงานร่วมกับ Domain Expert อย่างใกล้ชิดและมีประสิทธิภาพเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของ Domain Driven Design เลยก็ว่าได้ แต่ทีนี้ในทางปฏิบัติเนี่ยนะฮะเราจะมีแนวทางยังไง และจะมีเครื่องมืออะไรที่เราสามารถนำมาใช้ได้บ้าง ใน part นี้เราจะมาดูกันครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ Copy Paste Engineer ครับ Developer บางท่านเนี่ยอาจจะเคยคิดว่าเรื่อง Business มันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง แต่จริงๆ แล้วผมมองว่ามันสำคัญมากที่ทุกคนในบริษัทเนี่ยต้องเห็นภาพของงานไปในทิศทางเดียวกัน และมีเป้าหมายร่วมกันนะฮะ ทั้งฝั่งของ Technical แล้วก็ฝั่งของ Business เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้เล่นเกม GarticPhone ที่ที่เหมือนจะเคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วผมมองว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง ซึ่งในทีมพัฒนา Software หลายๆทีมเนี่ยก็อาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาในลักษณะที่คล้ายๆกันนี้อยู่ด้วยเช่นกัน เกม GarticPhone เนี่ยนะฮะคร่าวๆคือเป็นเกม multiplayer ที่เรากับเพื่อนเนี่ยจะต้องส่งต่อประโยคต่อๆกันไปฮะ แต่วิธีการส่งต่อเนี่ยจะใช้การวาดรูปสลับกับพิมพ์ข้อความ แล้วตอนสุดท้ายเกมก็จะสรุปให้ดูว่าข้อความที่คนสุดท้ายได้รับเนี่ยมันเพี้ยนไปจากข้อความต้นฉบับขนาดไหน คือตอนเราเล่นเนี่ยเราจะไม่เห็นต้นฉบับนะฮะว่าคนแรกสุดเนี่ยเขาเขียนอะไรไป เราจะเห็นแค่เฉพาะคำใบ้จากคนล่าสุดหนึ่งคนก่อนหน้าเราเท่านั้นนะฮะ อย่างคลิปนี้เนี่ยเป็นบางส่วนจากไลฟ์ของคุณ HEARTROCKER นะครับผม ผมแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิป ทีนี้จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงไหนนะครับยกตัวอย่างเช่น เริ่มมาคนหนึ่งเนี่ยอาจจะวาดรูปประมาณนี้ คนต่อไปก็ต้องทายเป็นคำพูดว่าเขาคิดว่ามันคืออะไร อย่างอันเนี้ยคนที่สองอาจจะบอกว่ามันเป็นกระต่ายใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้คนต่อไปคือคนที่สามเนี่ยก็ต้องใช้ประโยคที่คนที่สองพิมพ์เอาไว้นะฮะ เอามาวาดเป็นรูป โดยที่เขาไม่เห็นรูปที่หนึ่งนะครับผม เขาก็จะรู้แค่ว่าเขาต้องวาดรูปจากคำว่ากระต่ายออกมา สมมติว่าเขาวาดออกมาได้เป็นแบบนี้นะฮะ สังเกตว่ากระต่ายรูปแรกกับรูปหลังเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับผม ข้อมูลที่ส่งต่อกันมาเนี่ยมันถูกบีบอัด ถูกทำให้เพี้ยนไป โดยการตีความของคนที่สองและคนที่สาม เพราะงั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากที่รูปที่สามเนี่ยจะเหมือนกับรูปต้นฉบับ หรือบางทีคนที่สองอาจจะตีความผิดแต่แรกด้วยซ้ำนะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยคนที่หนึ่งอาจจะมาเฉลยทีหลังว่าเขาไม่ได้วาดกระต่ายนะ แต่เขาจะวาดหมาต่างหากก็เป็นไปได้นะฮะ ทีนี้ถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับการพัฒนา Software ยังไง ใน process ของการพัฒนา Software เนี่ยผมผมเรียกว่าเป็นแบบเก่าแล้วกันนะฮะ ใน process แบบเก่าเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันมี สาม บทบาทแบบนี้ มีคนแรกเป็นฝั่ง business ที่มี vision ว่าบริษัทเราเนี่ยควรจะทำอะไร เดินไปในทิศทางไหน แล้วก็มีคนที่ สอง ที่เหมือนกับเป็นหัวหน้าของทีม Tech อันนี้ก็อาจจะมีชื่อเรียกต่างกันไปนะฮะ อาจจะเป็น Manager อาจจะเป็นอ่า Senior Developer สักคนก็ได้ ตรงนี้ผมขอเรียกว่า Leader แล้วกันนะครับผม คือเป็นคนที่คอยสื่อสารกับฝั่ง Business แล้วมาแปลงเป็น Technical Requirement ให้กับฝั่ง Developer นำไปทำอีกที ลำดับการสื่อสารมันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ก็คือมี Leader เนี่ยเป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนฝั่ง Business กับคนฝั่ง developer การทำงานลักษณะนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราพยายามที่จะสร้างเส้นแบ่งระหว่าง Business กับ Technical ออกจากกัน ซึ่งจริงๆเนี่ยมันขัดกับแนวคิดของ Domain Driven Design อย่างมากใช่ไหมฮะ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ย Business มีมุมมองธุรกิจแบบหนึ่งเขาก็อาจจะเอามาเล่าให้ Leader ฟังใช่ไหมฮะ Leader เนี่ยก็จะเอาสิ่งที่ Business ต้องการเนี่ยมาสรุปเป็น Technical Requirements ต่างๆ ในแบบที่เขาคิดว่ามันดี หมายความว่ามันอาจจะมีการเพิ่มบางอย่างเข้ามาหรือหรือลดบางอย่างออกไปตามที่เขาคิดว่าเหมาะสม เสร็จแล้วเขาก็ส่งต่อไปให้ Developer ทำตามนะฮะ Developer เนี่ยในใน process ลักษณะนี้นะฮะเขาก็จะไม่รู้ว่า business ตอนแรกอ่ะมีความต้องการจริงๆ เป็นยังไง มีภาพในหัวมองภาพธุรกิจต่างๆ เป็นยังไง สิ่งที่เขาทำก็คือเขาหลับหูหลับตาทำตามที่ leader เนี่ยบอกมาเท่านั้นนะฮะ ซึ่งตอนทำเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกใช่ไหมฮะ เพราะว่า leader ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนเก่งอยู่แล้ว สมมติว่าทำเสร็จแล้ว release ออกไปให้ user ใช้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะใช้งานได้ตามที่ business ต้องการนะครับผม เพราะเราแค่สร้าง Software ตาม functional requirement ที่ list เอาไว้ก็พอ แค่ว่าในรายละเอียดในดีไซน์ต่างๆ ในวิธีคิดต่างๆ มันอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่มันก็ยังไม่เป็นปัญหาถูกไหมฮะ มันจะเป็นปัญหาตอนที่ business เนี่ยเปลี่ยน requirement ใหม่นะสิฮะ คือ requirement เนี่ยมันมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหมฮะ หลังจากที่ release เวอร์ชันแรกออกไปอ่ะ เราสามารถที่จะทำการเก็บข้อมูลพฤติกรรม user ได้มากขึ้น ทำให้ฝั่ง business เนี่ยมีความเข้าใจกับ user เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เพราะงั้น requirement เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปตลอดเวลาตามความเข้าใจที่มากขึ้น แต่ตรงเนี้ยเราจะพบว่าความเข้าใจที่ไม่ตรงกันระหว่าง business กับ tech เนี่ยมันเริ่มจะส่งผลเสียขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ คือในหัวของฝั่ง business เนี่ยมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ยากเลยสักนิด ในการที่จะเปลี่ยนจากรูปแรกเป็นรูปที่สองเนี่ยมันแค่เพิ่มตาเพิ่มลิ้นเข้ามาแค่นั้นเอง Business อาจจะบอกว่า เอ้ย อันนี้ง่าย ขอภายในสัปดาห์หน้าได้ไหม อะไรแบบนี้ แต่พอมาดูในหัวของฝั่ง tech เนี่ย แบบแรกกับแบบที่สองฮะ มันคนละเรื่องกันเลย เพราะเรานำ requirement จาก business เนี่ยมากรองมาตีความในแบบของเราเอง แล้วมันดันไม่สอดคล้องกับมุมมองของ business นะฮะ อะไรที่ business คิดว่าง่ายเนี่ย ฝั่ง tech อาจจะบอกว่าโหมันยากมาก มันคนละงานคนละเรื่องกันเลย ก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะ อย่างในกรณีนี้เนี่ย เราลองหาวิธีแก้รูปกระต่ายข้างล่าง ให้มันออกมากลายเป็นน้องหมาดูสิฮะ ทำไม่ได้ใช่ไหมฮะ แค่โครงมันก็ไม่ใช่หมาละ ลบทิ้งวาดใหม่ง่ายกว่า <laughs> Software ก็เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้เนี่ยคือตัวอย่างของการร่วมมือกันระหว่าง Business กับ Tech ที่ล้มเหลว ส่งผลให้เกิดความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนไม่ตรงกัน ซึ่งมันจะส่งผลเสียในระยะยาวฮะทำให้การพัฒนา Software เนี่ยมีอุปสรรค ฝั่ง Business ก็อาจจะเริ่มบ่นว่าพวก Tech เนี่ยมันคุยไม่รู้เรื่องต่างๆนานาอย่างที่เคยเล่าให้ฟังใน part ที่หนึ่งนะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหานี้ตามแบบของ Domain Driven Design เนี่ยนะครับ ก็คือเราต้องทำลายเส้นแบ่งของ Business กับ Tech ลง Developer เนี่ยจะต้องมีความเข้าใจใน Business ไม่ต่างจากคนฝั่ง Business เอง ต้องคิดเหมือนกัน ต้องมองภาพแบบเดียวกัน สามารถสื่อสารกันด้วยภาษาเดียวกัน คำศัพท์เดียวกันได้ และทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะฮะ เพื่อลดความคลาดเคลื่อนของการสื่อสาร ซึ่งต่อไปเนี่ยผมก็จะแนะนำเครื่องมือบางอย่าง ที่อาจจะมีประโยชน์ในการสื่อสารและวางแผนให้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพอคุณใช้เครื่องมือเหล่านี้แล้ว process ทั้งหมดคุณจะดีขึ้นทันทีนะฮะ สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องคอยสังเกตทีมของคุณเอง ว่าต้นตอของปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วค่อยๆปรับไปนะครับ ส่วนเครื่องมือพวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ที่ในหลาย ๆ ครั้งมันก็มีประโยชน์ แต่ว่าคุณจะใช้หรือจะไม่ใช้ก็ได้ ก็ลองเลือกตามความเหมาะสมดูนะครับ ตัวแรกที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็คือ Event Storming Workshop ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ Tech กับ Business หรือหรือ Domain Expert เนี่ยมีความเข้าใจในงานที่ตรงกันอยู่เสมอ ช่วยเราเห็นภาพใหญ่ของงาน เวลาคุยกันเราก็จะไม่หลุดประเด็น ช่วยจัดลำดับความคิดไม่ให้เราพูดคุยหลาย ๆ เรื่องปน ๆ กันสเปะสปะนะฮะ คิดว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะเคยเห็นคนที่พยายามอธิบายทุกอย่างโดยใช้ class diagram กันมาบ้างแล้วนะฮะ ผมก็เคยเห็นจริง ๆ ผมเคยทำด้วยซ้ำเลยค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ work class diagram เนี่ยมันอาจจะดีในการอธิบาย entity ต่าง ๆ ในระบบ แต่มันไม่เหมาะที่จะใช้อธิบาย process หรือขั้นตอนต่าง ๆ เลย ยิ่งถ้าจะเอามาใช้ในการสื่อสารกับคนฝั่ง business ด้วยแล้วเนี่ย class diagram แล้วก็ ยู เอ็ม แอล diagram หลาย ๆ ตัวนะฮะ มันต้องใช้ความรู้ทางด้าน technical ระดับหนึ่ง ถึงจะทำความเข้าใจได้ เพราะงั้นมันไม่น่าจะเหมาะที่จะเอามาใช้คุยกับคนที่ไม่ใช่ technical นะฮะผม ซึ่งตัว event storming เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้ คือเป็นเครื่องมือที่ทุกคนสามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยาก แล้วก็ช่วยเราเห็นภาพรวมของงานได้ชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการทำเนี่ยก็คือเราต้องเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมทั้งหมดนะฮะ ทั้งฝั่ง business domain expert แล้วก็ฝั่ง technical รวมทั้งอาจจะมี stakeholders บางคนที่จำเป็นก็สามารถเชิญมาได้เช่นกันนะฮะ เราจะมาคุยกันเพื่อสรุป business process ให้เข้าใจตรงกันว่างานที่เรากำลังจะทำเป็น Software ขึ้นมาเนี่ย มันมีขั้นตอนมีกระบวนการอย่างไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ย จริงๆ แล้วถ้าเราประชุมแบบออฟไลน์อ่ะ เรามีแค่กระดานอันใหญ่ๆเป็นกำแพงก็ได้นะฮะ กับกระดาษ Post-it สัก สามสี่ สีก็สามารถทำได้ละ แต่ถ้าเราทำแบบออนไลน์เนี่ย มันก็มีเว็บที่เราใช้งานได้ง่าย ๆ อยู่ อันนี้ผมเข้ามาที่เว็บ miro dot com นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ เป็นเว็บที่มีเครื่องมือให้เราสร้างแผนภาพแบบต่างๆ ได้เยอะแยะไปหมด แล้วก็สามารถใช้งานพร้อมกันได้หลายคนแบบ real time ด้วย คล้ายๆ คล้ายๆ เราทำ Google Docs อะไรแบบนั้น ซึ่งเราสามารถลองสร้างได้ สาม แผนภาพฟรีด้วยนะฮะ ลองเล่นดูได้ ทีนี้เราจะมาลองออกแบบร้านขายของออนไลน์ด้วย Event Storming กันแบบไวๆ ลองนึกภาพคล้ายๆ Shopee อะไรแบบนั้นนะครับ จะเห็นว่าเขาก็มีเทมเพลตให้เราเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอ่อเริ่มจากกระดานเปล่าๆเลย เวลาเราทำเนี่ยนะฮะ โดยหลักๆ เราจะใช้กระดาษอยู่ สาม สี เดี๋ยวผมบอกอีกทีว่าแต่ละสีคืออะไรนะฮะ แล้วเราก็จะช่วยกันเรียบเรียงเหตุการณ์ว่าใน process เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างตามลำดับเวลาไล่จากซ้ายไปขวา โดยยึดเอา use case หรือ business process ที่เราหยิบมาพิจารณาเนี่ยเป็นหลัก เราในที่นี้ก็คือทุกคนนะครับผมทั้ง tech ทั้ง business เนี่ยช่วยกันไม่ไม่ไม่มีใครนั่งเฉยๆ ผมแนะนำว่าให้เราเริ่มจากสีแรกคือสีส้ม สีส้มเนี่ยจะเป็นตัว event หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมแปะให้ดู สมมุติว่าผมหยิบ process สำคัญของเว็บซื้อของออนไลน์มา ก็คือ process แบบตั้งแต่ลูกค้าหยิบของเข้าตะกร้าไปจนถึงพนักงานเนี่ยเอาของไปส่งให้ถึงมือนะครับ ผมก็อาจจะเริ่มจากเหตุการณ์อะไรก็ได้ที่ผมนึกออกขึ้นมาเป็นอย่างแรก แล้วเราค่อยๆคุยกันช่วยกันเติมเหตุการณ์ต่างๆไปเรื่อยๆ อย่างอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมนึกถึงเหตุการณ์อะไรสักอย่าง อย่างเช่น uh, item oh item added to cart ใช่ไหมฮะ ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งก็คือลูกค้าเนี่ยเอาของเข้ามาใส่ตะกร้าใช่ไหมฮะ พอเอาของมาใส่ตะกร้าเสร็จปุ๊บ ตามลำดับเวลาใช่ไหมหลังจากนั้นก็คือไปทางขวา หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าอาจจะบอกว่าโอเคเอาอ่า cart check out request นะครับผมก็คือ request ขอแบบเอาไปจ่ายเงินอะไรทำนองนั้น สังเกตว่าเวลาที่เขาเขียนเนี่ยเขาจะเขียนโดยใช้รูปอดีตนะครับผม อีเวนต์ต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเราถือว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วอะไรแบบนั้น อันนี้ก็เป็น convention อันนึงนะฮะแต่ว่าจะ follow หรือไม่ follow ก็ได้แล้วแต่เลย พอ check out เสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะ เลือก payment method ถูกไหมฮะว่าจะจ่ายเงินยังไง เลือก payment method แล้วก็อาจจะมี ใส่ที่อยู่สำหรับจัดส่ง ใช่ไหมครับ provided address provided เลือก payment method กับ address provided เนี่ยผมไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นก่อน อาจจะทำพร้อมๆกันก็ได้ เพราะงั้นผมใส่ไว้เป็นแนวเดียวกันแบบนี้ พอกรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะผมก็จะบอกว่ามี event cart check out confirm แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เติมอันเนี้ยไปเรื่อยๆ จนจนมันจบ process นะครับผม จะตกหล่นอะไรไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราคุยกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่า อ๋อ มันขาดตรงนี้แล้วเราก็มาเติมทีหลังได้นะครับ มันเป็น post it ง่ายๆ เราเลื่อนไปเลื่อนมายังไงก็ได้ อย่างอันนี้ผมทำให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะก็คืออ่า user เนี่ยสามารถที่จะเอาของเพิ่มเข้ามาใน cart หรือเอาออกก็ได้ แล้วพอเขาพอใจแล้วเนี่ยเขาก็ request ทำการ check out เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราบอกตัว catalog เอาไว้ด้วยว่า เออ ล็อกของชิ้นนี้เอาไว้นะ ระหว่างที่เราทำการกรอก payment กรอกข้อมูลอะไรต่างๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเรากรอกอยู่อาจจะมีคนแย่งของเราไปมันก็จะแปลกๆใช่ไหมฮะ อันนี้ผมก็บอกให้มันล็อกเอาไว้ด้วย เสร็จแล้วพอกรอก payment กรอก address เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เอ่อ user ก็ check out confirm ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วพอ confirm ปุ๊บ คำสั่งการ confirm เนี่ย order เนี่ยมันก็จะถูกส่งไปที่ warehouse ที่เราเก็บของใช่ไหมฮะ แล้วเราก็จะ request ขอคนมาหยิบของ picking หยิบของให้เราหน่อยสิ ทีนี้คนหยิบของเนี่ยเขาก็จะดูผ่านแอป ถ้าเราเป็นคนหยิบของคือ picker ใช่ไหมฮะ แล้วเราว่างอยู่แล้วก็กด accept งานนี้ แล้วเราก็เดินไปหยิบของ หยิบเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาของมากอง แล้วก็ส่งต่อให้คนแพ็คของ คนแพ็คของก็กดเหมือนกันเลยกด accept ใช่ไหมฮะ เอาไปเอาของมาหยิบของไปแพ็ค แพ็คเสร็จปุ๊บก็กด complete แล้วคนขับรถก็มารับของไปส่ง ก็จะเป็นประมาณนี้ผมเขียนให้ดูประมาณคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ทีนี้ต่อไปเนี่ยเพื่อให้มันเห็นภาพชัดขึ้นนะฮะ เราก็จะเพิ่ม post it อีกสองสีเข้ามานะครับ ก็คือสีเหลือง แล้วก็สีฟ้าตัวนี้ สีเหลืองเนี่ยจะเป็นอ่า entity ที่ event นั้นมันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยก็คือ command ที่ทำให้เกิด event ประมาณนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมผมบอกว่าเอ่อ command ที่ทำให้เกิด event cart checkout request เนี่ยมันคือ command อ่า checkout request แบบนี้นะครับผม แล้วก็ entity ที่เกิดขึ้นที่ตัว command นี้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ entity อืม cart ก็คือตะกร้าสินค้าของเรานะฮะ เราอาจจะทำการเพิ่มคนที่ทำ action นั้นเข้ามาด้วยก็ได้นะ ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็น action ที่เกิดจากคน อย่างอันนี้ผมเพิ่ม user เข้ามาใช่ไหมฮะ แล้วก็โยงลูกศรไปว่า โอเค อันนี้ user เป็นคนทำนะทำการ check out request นะอ๋อจริงๆต้องเป็น request check out ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ต้องเป็น verb เนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ผมก็บอกว่า โอเค เป็น action select payment method ให้กับตะกร้าสินค้าอันนี้ ส่วนตรงนี้ก็บอกว่าเป็น provide address ให้กับตะกร้าสินค้านะครับ ใส่ที่อยู่จัดส่ง แล้วผมก็เติมไปว่า สอง action เนี้ยสอง command เนี้ย คนที่ทำก็คืออาจยังเป็น user อยู่ ถูกไหมฮะ บางทีเนี่ยเราจะพบว่าการเขียนแค่นี้มันยังไม่แสดง process จริงๆ ได้ครบถ้วนพอ ตัวอย่างอย่างตรงเนี้ย confirm checkout นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้สั่ง confirm ปุ๊บแล้ว checkout การ checkout ก็สำเร็จทันทีแบบนี้ แต่มันต้องไปจ่ายเงินกับระบบภายนอกอีกตัวหนึ่งถูกไหมฮะ เป็น payment system บางอย่าง อันนี้เราก็สามารถเพิ่มรายละเอียดตรงนี้เข้ามาได้นะครับ ปกติผมใช้สีม่วงสำหรับระบบภายนอก ตรงนี้ก็จะเป็น payment system ใช่ไหมครับ command ที่เกิดขึ้นก็จะเป็น deduct credit card สมมติว่าเขาใช้ credit card นะฮะ เราก็โยงลูกศรต่อกันไป ก็คือบอกว่าถ้าหักเงินสำเร็จเนี่ย มันก็จะเกิด event cart checkout confirm ก็คือจ่ายเงินตะกร้านั้นเรียบร้อย พอเกิด event cart checkout confirm ปุ๊บเนี่ย event เนี่ยก็จะไป trigger command request order ที่ warehouse service ใช่ไหมฮะ แล้วตัว warehouse service เนี่ยก็จะไปสร้าง order picking request ขึ้นมา เพื่อรอให้มี picker มารับงานนี้ไป แล้วก็ไปหยิบของมาให้เราใช่ไหมฮะ เพราะงั้น event เนี่ยมันก็จะต้องไปอ่า notify ก็คือเหมือนกับขึ้น notification ไปแจ้งเตือนคนที่ทำหน้าที่ picker ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ผมอาจจะโน้ตไว้หน่อยนึง noti notify นะครับว่าเออมีงานใหม่แล้วคุณพร้อมรับงานนี้ไหม ถ้าเขาพร้อมรับนะฮะเขาก็จะส่งคำสั่ง accept ไปที่ตัว order picking request ตัวเนี้ยนะครับ เพื่อยอมรับแล้วก็ไปหยิบของมา มันก็จะทำให้เกิด event ต่อ อะไรประมาณนี้คิดว่าน่าจะพอเข้าใจใช่ไหมฮะ เวลาที่เราพูดถึง entity ในใน event storming เนี่ย เราอย่าพยายามนึกถึง database อย่าพยายามนึกถึง object class ในในโค้ดใน technical ฝั่งของเรานะฮะ แผนภาพเนี้ยจุดประสงค์ของมันก็คือว่าเราพยายามที่จะเข้าใจ business process เพราะงั้นเนี่ย entity ต่างๆเนี่ยมันควรจะเป็น concept ที่เข้าใจได้สำหรับฝั่ง business นะครับผม เรายังไม่ต้องไปมองว่ามันเป็น table ใน database หรือหรืออะไรอย่างนั้นนะครับผม อันนั้นเป็นขั้นต่อๆไปหลังๆเลย ตรงนี้เรามองภาพใหญ่ก่อนว่า process ธุรกิจของเรามันเป็นยังไง พอทำเสร็จออกมาก็จะได้อาจจะได้เป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมเพิ่ม Post-it สีแดงเข้าไปสำหรับพวก exception หรือแบบ fail case หรือ case ที่เป็นกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราก็จะไม่ได้ใส่รายละเอียดของมันเข้าไปเต็มๆในนี้ เพราะว่ามันอาจจะรกเกินไป แต่ว่าก็เป็นตัวจุดประเด็นสำหรับ meeting ครั้งต่อๆไปว่า เออ ถ้าอย่างอันนี้ Product Catalog ถ้าเรา research ไปแล้วของมันหมด เราควรจะทำยังไงดีนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันต่อได้ พวกสี Post-it ต่างๆเนี่ยจริงๆเรา มันไม่มีกฎตายตัวนะฮะ เราทำยังไงก็ได้ <laughs> ถ้าคุณไปอ่านตำราเล่มอื่น หรือไปดูคนอื่นเขาทำเนี่ยเขาอาจจะทำไม่เหมือนผม แล้วก็ไม่เหมือนกันเลย สักคนก็เป็นไปได้นะครับผมสำคัญก็คือว่าเราทำยังไงให้เราทำความเข้าใจได้ง่ายสุดมากกว่านะครับ ของพวกนี้มันก็เป็นแค่เครื่องมือเป็น Post-it ธรรมดาเราจะใช้ยังไงก็ได้ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้โน้ตเอาไว้ก็คือว่า ตรงนี้ผมพยายามจะพูดถึงเเรื่องที่เป็นเทคนิค ลึกๆเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าเราพยายามจะดูภาพใหญ่อยู่ คุณไม่จำเป็นต้องบอกว่าโอเค user กดปุ่ม check out อะไรแบบนั้น อย่าอย่าไปอย่าเพิ่งไปคิดถึงปุ่มหรือ database หรือ เอ พี ไอ อะไรมากนะ ถ้ามันไม่จำเป็นอย่างนี้ผมผมก็จำเป็นต้องใส่ payment system มาใช่ไหมครับเพื่อให้มัน deduct credit card อันนี้อาจจะเรียกว่าจำเป็นได้ แต่ในกรณีอื่นๆเนี่ยเราพยายามเลี่ยงนะครับผมอะไรที่ business เขาไม่เข้าใจ ทีนี้พอได้อันนี้แล้วเนี่ยเราจะทำอะไรต่อนะครับ จริงๆ อันนี้เนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์มากในการสื่อสารหรือการประชุมครั้งถัดๆไป เพราะมันช่วยให้เราที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับตัวธุรกิจตัวนี้มากได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจว่าฝั่ง business เขากำลังพูดถึงตรงไหนอยู่นะครับผมถ้าเขาพูดถึง picking เนี่ยเราก็มาซูมดูตรงนี้ได้เลยใช่ไหมฮะว่าแบบโอเคมันมี process อะไรบ้าง ฝั่ง business เนี่ยเขามี process พวกนี้อยู่ในหัวเขาอยู่แล้วนะครับเขาสามารถพูดอะไรที่มันซับซ้อนซับซ้อนได้ทันที แต่ว่าฝั่งของเราเนี่ยถ้าเรายังไม่ชินกับตัวงานมากนะฮะการมี map ตรงนี้เราก็เปิดดูตามมันก็จะช่วยให้เราคุยกับเขาได้ลื่นขึ้น แล้วในอนาคตเนี่ยถ้าเราพบว่าเอ้ยภาพนี้มันยังไม่สมบูรณ์เราก็ควรจะกลับมาแก้เรื่อยๆนะครับผม อย่างเช่นถ้าเราลืม entity บางอย่างหรือ event บางอย่างที่มันควรจะมีเนี่ยนะฮะแล้ววันหนึ่งเราได้ยิน domain expert พูดคำหนึ่งที่เอ้ยคำนี้มันคืออะไรอะครับพี่ไม่ไม่มีอยู่ในแผนภาพเลย เราก็จะได้คุยกันว่าอ๋อมันคือตรงนี้อ๋อเราขาดตรงนี้ไปแล้วเราก็มาเพิ่มตรงนี้ ครั้งต่อต่อไปที่เรามาคุยเนี่ยเราก็จะไม่มีปัญหาเดิมซ้ำอีก เราก็จะไม่ลืมง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือ event storming บางบางคนเนี่ยอาจจะทำเพิ่มจากตรงนี้ไปอีกก็คือ ระหว่างที่เราทำ event storming workshop ไปเนี่ยเราอาจจะเห็น context ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในในในการทำงานนะครับผมอาจจะได้เห็นจากการที่ตัวงานเองเนี่ย process ของงานเองเนี่ยมัน ดูเป็นคนละส่วนกันก็เป็นไปได้ เราอาจจะได้เห็นจากการที่เราค่อยๆเรียนรู้ว่าอ๋อลูกค้าเราเนี่ยหรือหรือบริษัทที่เราทำระบบให้เนี่ยเขาแบ่งเป็นแผนกแผนกแบบนี้ แต่ละแผนกอาจจะเป็น context หนึ่งแบบนี้ดีหรือเปล่า หรือเราอาจจะเห็นบางจุดที่เอ้ย คนเขาเถียงกันบ่อย คนในฝั่งฝั่งเทคนิคเอ้ยฝั่ง business นะฮะเขาเถียงกันบ่อยว่าเอ้ยตรงนี้มันต้องอย่างนั้น ตรงนั้นมันต้องอย่างนี้หรือเปล่า ความเข้าใจที่บางทีมันไม่ตรงกันเนี่ย บางทีเขาอาจจะพูดคนละเรื่องอยู่ก็ได้ แต่ว่าคำศัพท์มันทับกัน อันนั้นแหละก็จะเป็นขอบเขตหรือเป็น bounded context ของเราได้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ อย่างภาพนี้เนี่ยผมอาจจะวาด context ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ แบ่งเป็นส่วนๆ อย่างส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วน context ของ sales ใช่ไหมฮะ ก็คือว่า การ add item ใส่ตะกร้าสินค้า พวกเอ่อ catalog ของ product ต่างๆ เนี่ย พวกนี้เป็นเรื่องของ sales ใช่ไหมครับ ผมก็วางไว้ context หนึ่ง ใน payment context ก็จะเป็นเรื่องของอตั้งแต่ flow การ check out ไปจนถึงการจ่ายเงินต่างๆ นะครับ แล้วก็มีฝั่งของ warehouse ก็จะเป็นเรื่องการหยิบของออกมา การเอาของไปแพ็คต่างๆ แล้วเดี๋ยวก็อาจจะมีเอ่อ delivery context ต่อไปก็คือเอาแพ็กเกจที่แพ็คเอาไว้แล้วเนี่ยไปส่งให้ลูกค้านะครับผมก็ก็เป็นไปได้ อันนี้ผมแบ่งแบบมั่วๆนะครับผม แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเรามั่วไม่ได้ แล้วเราคิดเองไม่ได้ด้วย อันนี้มันไม่ใช่เรื่องทางเทคนิคนะฮะว่าเราจะแบ่ง context ยังไง แต่มันเป็นโครงสร้างของฝั่ง business ฝั่ง domain expert มากกว่านะครับ เพราะงั้นเราควรจะสังเกตลักษณะการทำงานต่างๆนะครับผม แล้วก็เอาเอามาวางภาพเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก็ได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าไอ้ context ที่เราร่างเอาไว้ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะยังผิดอยู่ก็เป็นไปได้นะครับผม เพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเออมันผิดเนี่ยเราควรจะรีบกลับมาแก้ภาพนี้ แล้วก็ไปแก้ตัว Software เราตามทันที เพราะว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะเข้าใจ context ต่างๆ มอง context ต่างๆ ออกตั้งแต่ครั้งแรกที่ประชุมนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าลืมกันไปแล้วหรือยังนะฮะเรื่องของ ubiquitous language คือถ้าเราสังเกตอย่างหนึ่งที่ event storming ช่วยเราอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือมันช่วยให้เรา discover ubiquitous language ได้นั่นเอง คือเราไม่ต้องมาตกลงกับคนในทีมอีกรอบนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ชื่อ method ยังไง ชื่อ event ที่จะ publish ออกไปต้องตั้งชื่อยังไง โมเดลความสัมพันธ์ของ object ต่างๆ ยังไงบ้าง เราสามารถให้ทุกคนเขียนโค้ดโดยอ้างอิงจาก Event Storming Board ได้เลยนั่นเองนะฮะ เป็นเหตุผลว่าทำไมคลิปนี้ผมถึงเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ทั้งๆที่ปกติผมพยายามจะใช้ภาษาไทยให้มากที่สุด ก็ขอสรุปประโยชน์ของ Event Storming Workshop นะครับผม หลักๆ คือมันช่วยให้เราเห็นภาพรวมของงานในมุมมองเดียวกันกับ Domain Expert ช่วยในการสื่อสารให้เราเข้าใจตรงกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถนำความรู้ที่ได้จากการทำ Event Storming Workshop เนี่ยมาใช้ในการออกแบบ Architecture และเขียนโค้ดตามแบบของ Domain Driven Design ต่อไป อันนี้ก็คือเครื่องมือตัวแรกของเรานะฮะ Event Storming Workshop จริงๆ ผมเตรียมมาเล่าให้ฟังอีก สามสี่ อย่างเลยนะครับผม อย่างเช่น Context Mapping um, Impact Mapping Specification by Examples ต่างๆ แต่สำหรับคลิปนี้อาจจะนานเกินไปละ ก็เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube และเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ